สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Thai Women's League ฤดูกาล 2025 นะครับ matchday ที่ 7 ของฤดูกาลเรามากันที่สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้เจ้าถิ่น แอลพีจีเอสเอส เขลางค์ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกรุงเทพมหานคร มาดู line up กันนะครับของฝั่งเจ้าถิ่น แอลพีจีเอสเอส เขลางค์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้ผู้รักษาประตูประภาวรินทร์หมื่นใจนะครับ ขณะที่ฝั่งทีมเยือนนะครับผู้รักษาประตูโชคมณีทองมงคล back four 4คนเป็นชัชวันรอดทองแบ็กซ้ายครับ เอาครับเกมเริ่มแล้วครับกรุงเทพมหานครบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ พิยธิดามโนวัง เปิดไปเสาไกลแล้วตวัดกลับมาแล้วตรงนี้ <laughs> ยังไม่พ้นอันตราย เราเคลียร์ทิ้งก่อนครับ เมทินี แล้วตรงนี้ในกรอบเขตโทษซัดแต่ว่า เหมือนจะยิงหลุดไปเองครับ พิยธิดามโนวัง มาทางซ้ายครับ จังหวะนี้เล่นไต่ไต่มาในกรอบเขตโทษ ไอเดียของเมทินีเนี่ย น่าจะเปิดให้ยอน หวดมาสุกุณาเอาสกัดบอลมาเข้าทาง แล้วจังหวะนี้ลองยิงเลยครับแม่จังหวะเก็บตกศศิพัฒน์สอน พิยธิดา ฝากมาที่เมทินีเปิดเข้าไปตรงนี้อ้าวแล้ว โอ้ ปล่อยแล้วเป็นประตูเลยครับแม่จังหวะนี้ พลาดชัดเจนนะครับ
สโมสรกรุงเทพมหานคร
แล้วคนที่ยืนในตำแหน่งล้ำหน้าก็เลือกที่จะไม่เล่นนะครับหมายเลข 9 สิริการนะครับ
ทำประตูขึ้นนำ 1-0 ครับ โดยผู้เล่นหมายเลข 33 เมธินีบุญถาเฮ้า
เนี่ยครับ เนี่ยเปิดเข้าไปแล้วนี่ครับปล่อยเลยครับพิยธิดา เมทินีอีกครั้งหนึ่งโยกขวาตรงนี้ลองยิงเองเสาไกลแต่ว่า ประภาวรินทร์ครับยังยืนอยู่ถูกที่ครับอยู่พิยธิดาตัดเองแล้วแล้วทางขวา ขึ้นมาทางขวาครับลองก้มหน้าซัดลูกนี้ข้ามคานครับแม่ขวานะครับ นี่ครับจังหวะพักยิงนอกกรอบตรงนี้กดไม่ลงครับ ซ้ายของนัชชาเปิดไปเสาแรกยอนโยเอินพยายามจะเก็บบอล ออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ พิยธิดาลองซัดซ้ายลูกนี้แม่ ขยับมารับบอลได้ดีครับประภาวรินทร์ เอาครับบอล กรุงเทพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ลองซัดลูกนี้ก็ตรงกรอบครับแต่ว่า ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับลูกยิงของชัชวันไม่ได้ ป้ายกลับมาครับ ชัชวัน และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกนะครับเป็นกรุงเทพมหานครนะครับบุกมานำแอลพีจีเอสเอส
สวัสดีครับการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
เขลางยูไนเต็ด 1-0 นะครับ
การแข่งขัน
เอาครับเกม ครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ บอลยาวอีกครั้งของเขลางพิยาธิดา แล้วจังหวะนี้ทะลุเข้ามาในกรอบเขตโทษซัดซ้ายลูกนี้แม่ ยิงหลุดไปเองนะครับ นี่ครับจังหวะเบิ้ลไปแล้วก็เจ้าตัวรับบอลในกรอบเขตโทษโอ้โหจังหวะนี้ซัดซ้าย กรวันวิ่งมาตรงนี้ชนคานครับจะเก็บตกได้ไหมยัง แล้วบอล ถึงโชติมณีครับโชติมณีออกยาวทันที ขวัญดาริน เคาะกันสั้นๆน้ำหนักยังได้อยู่ครับขวัญดาริน เลี้ยง ล้อเปิดมาตรงนี้เอ้าโหแล้ว เป็นประตูครับจังหวะเปิดมาเนี่ยไปกะพลาดนะครับประภาวรินพลาดทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับบอลเปิดมาแล้วก็ โอ้โหคือมือแรกจะเอาบอลลงมาได้ครับแต่ว่า สุดท้าย นี่ครับ เอาครับบอลอีกครั้งของกรุงเทพ ข้างหน้า เก็บได้แล้วจังหวะนี้เข้าขวาลองซัดลูกนี้ก็ไปตรงตัวครับลูกยิงของจีน่า จังหวะพามาเองต้องจิ้มต่อมาครับข้างหน้าทิ้งอยู่คนเดียว แล้วคืนมาน้ำหนักเบาแล้วจะโดนลงโทษไหม เปิดมาไม่ดีอีกครับบอลกลับมาเป็นของกรุงเทพแล้วขึ้นมาตรงนี้จับในกรอบเขตโทษแล้วแปเน้นๆเข้าไปเลยครับได้ประตูที่3จากพลอยชมพูสมนึกครับ ดูครับ จังหวะ พิยาธิดาให้มา ที่หมายเลข26ครับพลอยชมพู เปิดมาเสาแรกวิ่งมาโฉบแล้วยังไม่พ้นอันตรายแล้วลองซัดตรงนี้ก็หลุดกรอบก็โอ้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับหมายเลข4ชัชวาลรอดทองครับ พยายามเอาบอลกลับมาครองได้อีกครั้งหนึ่ง ยังเป็นของกรุงเทพนะครับ ตรงนี้ลองเข้าขวาซัดลูกนี้โอ้โห ยิงลูกนี้เหนือเหนือนะครับหมายเลข26พลอยชมพูสมนึกครับแล้วก็เป็นประตูที่2ของเจ้าตัว ในวันนี้ครับ
กมหานครได้พลอยชมพูสม
ดูครับ นี่ครับจังหวะตั้งป้อมจากนอกกรอบแล้วโอ้โหซัดลูกนี้เสียบคานครับ ประภาวรินหมดสิทธิ์เซฟครับตรงนี้ นี่ครับมีเวลาแล้วลองวางเท้าโอ้โห เต็มหลังเท้าครับบอลเหินเสียบคานเข้าไป จังหวะฟรีคิก ลองยิงของเปรมฤทัยไม่มีปัญหาครับ ได้เปิดเสาแรกเก็บบอลได้ครับต้องตามมาเล่นต่อจีน่าให้ขวัญนรินทร์เปิดด้วยซ้ายกลับมาจะช้าตรงนี้แล้วลึกออกหรือยังออกแล้วครับ มันจะลองอีกครั้งหนึ่งครับหมายเลข19เปรมฤทัย เปรมฤทัยวางเท้าหวดลูกนี้ก็เข้าซอง โชคมณียังป้องกันไว้ได้ครับ พิยธิดา มาที่สกุณาและผู้สิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นกรุงเทพมหานคร บุกมาเอาชนะ แอลพีจีเอสเอส เขลางค์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 4-0 นะครับสำหรับเวลาในการถ่ายทอดสดคู่นี้หมดลงแล้วครับผมสัตวัฒน์ ทุนาคและทีมงานต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ